ดาเมจบ่พอครับ รอน้องอ้อยนะ เราบ่เปิดมั่วนะ แบบนี้นะพอครับ แบบนี้อะ สวยครับ ได้มาสามตัวเลยนะ มันช็อก อืม เขียวเลยเมื่อกี้เนี่ย ไหนลองดูชุดเดียวเนี่ย โอเคครับ นึกว่าจะบ่ตายแล้วบ่ ครับ สวัสดีครับ อยู่ผม 14K นะครับ วันนี้ก็มาโซโล่แรงค์อีกเหมือนเดิมครับผม คอน สิบหก ดาวครับ ตกมาจาก ยี่สิบ ดาวเลยนะ เวลายืนกลางนะครับผม รุ่นกับไอเทมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นมาให้นะครับ ฉันเล่นกับนาตยาครับ โอ้โห มันออกลูกคุณดาวมาเลยนะ เกียร์เวียกวันเฮา โล่มันหายนะ โล่มันหายเด้อจ้ะ รอลาดนะเฮา เนี่ยลาดได้ครับ ขามันครับเฮาวันนี้ ได้เพิ่นบัตรครับผม อ้าว วนหมัวนะเนี่ย เขาพุ่มกดสองย่ำนะครับผม ดาเมจบ่พอครับ รอน้องอ้อยนะ เราบ่เปิดมั่วนะ แบบนี้นะพอครับ แบบนี้อะ สวยครับ ได้มาสามตัวเลยนะ ขอ โอ้โห ไม่เอาสุดเลย เล่นด้วยดิ เฮาก็ได้ ส่งจุบไปหน่อย ส่วนไหนต่อนะเฮา ยังมีสกิล ยังมีเลือดเล่นครับ เคลียร์ลึกด้วย เคลียร์เวียกไปง่ายๆครับ หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่ง มันอยู่ห้อง อาจจะสามตัวนะบน เบียดฝาเลย สามตัวเลยครับ ไม่เห็นนะ มันอยู่ในผม แต่ก็ได้อยู่ครับ เสียฟิกนะ บ่มีสกิลนะเพื่อน ส่งจุบ แอดซิดมาหกตัวแล้ว เออ บักงัวได้ไปสองคิว ฮัลโหล ยีน่าเข้าเวทนะ เราต้องไปสอนเพื่อนครับ เบิดป่าเลย บูมสติ๊กครับสิ่งแรก จะเล่นแล้ว ไอ้เล่นดอนะ โอ้โห ช็อกนี่ อื้อหือ พันสี่เลย สวยได้เมียนด้วย ยืนดนจริง เหมือนยิ่งดีสลิม เบิร์ตตี เหรียญเยอะจังเอรันดอร์ตัวเนี้ย บ่ปล่อยให้หลุด มือไปดอก โอ้ย เกือบตุย บ่ได้ มาบ้าฝ่าแล้วออกไปบ่ได้ เล่นน่าจะบ่กลับ แต่มันง่าจะอันเตียผมหรือเปล่า มันอยู่ไหนครับ อันเล่นร้อนจัดเลย จุดเดียวบ่รู้จะตายวะเนี่ย ครับก่อนละกันครับ ไปกลางแล้วมัน อาจจะมากันบนเยอะนะ ผมว่ามันหิวเงินกันนะ ช่วยด้วยครับ ยีน่าครับพี่ ช่วยผมด้วย ผมตันให้แล้ว เมื่อไปเปล่า ไหวแหละ ตัวเนี้ยมันจะเหิมเกิมเกินไปแหละ ตายฟิกเลยครับ แม่ง โหดเกินเล่น ล่างน่าจะเยอะนะ ถ้าแค่ดาเมจผมปิดบ่ลงวะ นิดเดียว สวย รอสกิลสองแป๊บ โอ้ ไปแล้ว โมนี่ทึกจริง อันไหนยิ่งดี เรียบร้อย เอรันดอร์ฟรีแล้ว รับเพื่อนด้วย จุดเดียวไป บ่ตายอีกเลย ดาเมจโคตรบั๊ก อ้าว ไอ้นี่มันยืนนิ่งทำไม โอ้แรงเกิน ยืนรับดาเมจมาลอดให้อยู่เลยเนี่ย อ๋อ เดอะบัฟฟ้าเนี่ย เบาจังเลยผมสกิลหนึ่งใส่นาตยาบ่ตายอะเมื่อกี้เนี่ย มันช็อก เขียวเลยเมื่อกี้เนี่ย ไหนลองดูชุดเดียวเนี่ย โอเคครับ นึกว่าจะบ่ตายแล้ว บ่ตายบ่ใช่แล้ววีระเนี่ย จะนิ่มเกินไปแล้ว หาของหาเวลกันแล้วกันครับ มันจะเบาแปลกๆ เจ็ดพัน เฮ้ย เจ็ดร้อยเก้าสิบ หาของหาเวลกันครับ อยากฆ่าใครได้บ้าง ผมเห็นสิ ผมเห็นสิทธิ์หลายกว่าบักงัว <laughs> จะตาย สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าบ่ได้นะเข้าใจ damage บ่ได้เลย กำลังไปเพื่อน โอ้บ่ได้เห็นหยังเลยเนี่ย โอ้จะตายลันดอ น้ำแข็งเข้าด่วน จี จี ครับผม เห็นยากจริงเลยเราแบบเลทเกมเล่นบ่ได้เลยครับ ได้แต่แอสซิสต์เพื่อนนะ การ solo rank ที่เหงาจัดเลย <laughs> แบบไปคิวเลยครับ นี่น่าตึงเกิน แอสซิสต์ไปสิบเจ็ดตัวครับ โอ้ย damage สูงสุดนะกับแอสซิสต์นี่ธรรมดาที่ไหน งัวยังแอสซิสต์นิดเดียวนะ ไปเลยครับผมไปกด solo rank ก็ต่อก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเลยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันครับ เจอกัน